แล้วดูดิ หอมหอม ของกินรอบบ้านจริงๆอ่ะเพื่อนๆ ฟินฟิน ตาไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> คันตา อร่อยอร่อย กินกับมะม่วงก็อร่อย ซอยพริก เหยาะน้ำปลา ใส่เป็นชิ้น ลูกเต๋าหรือว่าอะไรก็ได้นะ อุปกรณ์ใหญ่ เนาะ แล้วก็อย่างนี้ ให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะเพื่อนๆ หรือว่าจะหั่นไว้อย่างนี้ ดองไว้อย่างนี้ก็ได้ โอ้ย แล้วเอามากินนะเพื่อนๆ โอ้ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายจะมาพาไปเก็บแบล็คเบอร์รี่ แต่ว่าโอ้โห เมื่อกี้นกมาเข้าสวนยาย ไม่รู้ว่ากินอะไรไปหมดหรือยัง มาแบบโอ้โห เคยเห็นไหม ยายเคยถ่ายให้ดู เมื่อกี้ยายมาไล่ ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา นี่ เห็นไหม นี่นะ ถ้าไม่ไล่นะ แป๊บเดียวหมด หมดต้น แต่นี่มันยังไม่สุก มันยังไม่สุกดีนะเพื่อนๆ มันก็เลยเจาะ เจาะแต่อันนิ่มๆ นี่ ดูดิ ถ้ามันสุกนะ ถ้าไม่ไล่นะ ชั่วโมงเดียวหมดต้น มันเยอะ เยอะมากๆ นกนะ นี่ไง ดูดิ บางอันมันก็กินข้างบนแล้วมันก็ร่วงลงมา เห็นไหม เห็นไหมนี่ โอ้โห แต่อันที่ร่วงๆนี่ก็คืออันที่เป็นหนอนนะเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆเลย อันนี้ยังดีอยู่ มันกินได้ครึ่งหนึ่งก็ร่วงลงมา ข้างบ้านเขาใช้ไอ้นั่นคลุมหมดเลยนะ ผลไม้เขา <laughs> เขาใช้มุ้งคลุม นี่ดูดิ ก็อย่างว่าเลยเนาะ คนปลูกต้นเดียวอะไรเงี้ย ถ้ากินหมดก็หมดเลย แต่ยายไม่เป็นไรหรอก แบ่งกันกิน แต่ก็ไล่บ้าง เดี๋ยวจะมีคนบอกว่า ปล่อยให้มันกินไปเหอะ มีเยอะแยะ <laughs> ฉันยายอยากให้เป็น อยากให้รู้เองว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อยากให้เป็น อยากให้ไปกินของเขาอะนะ แต่คนพูดยังว่าอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก พูดไปงั้นแหละ เออ ปล่อยให้มันกินไปเถอะ ลองปล่อย <laughs> อย่างที่ยายเล่าอะไร ลองปล่อยทีเนี่ย ต้นนี้นะ ถ้ามันสุกจริงๆนะ วันเดียวหมด ปล่อยวันเดียวอะนะ เออ แล้วคิดดูถ้ามาทุกวันทุกวันถ้าเราไม่ได้ไล่นะ ไม่เหลือ มาทีมองเห็นแต่นกดำไปหมด เคยเห็นเปล่ายายเคยถ่ายให้ดูอะ ช่วงนี้เขาจะมากินพวก ไอ้ลูกไอ้ผลไม้ป่าน่ะเพื่อน แล้วเนี่ยอากาศแบบเนี้ยเขาชอบมาอากาศแบบเนี้ยนะร้อนๆไม่เห็น ช่วงเชอรี่ปีนี้ไม่เห็น ปกติเชอรี่จะมาแบบช่วงเชอรี่สุก แต่ปีนี้ช่วงเชอรี่ไม่เห็นมาเนาะ เดี๋ยวจะมาเก็บแบล็คเบอรี่ แอปเปิลเขาก็ไม่ค่อยกินนะแอปเปิล นี่เริ่มสุกแล้ว กรอบหวานนะต้นนี้ลูกไม่ใหญ่ ลูกไม่ใหญ่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ดูดิ โดนไอ้นั่นอะ โดนแดดช้ำ แบล็คเบอรี่ไม่ใช่มันก็มากินบ้าเฮ้อเพื่อนๆ ทำไมดูแบบ <laughs> มองไม่ค่อยเห็นเลย ฮะ เมื่อวานว่าเห็นสุกเยอะวันนี้ทำไมดูแบบ ไม่เห็นเลย ไม่รู้อะ <laughs> มันเก็บมันกินหรือเปล่า อันไหนมันสุกมากยายไม่เอาเด้อ เก็บไปแช่ไว้ทำน้ำผลไม้ ไม่ค่อยเห็นนะเมื่อวานว่ายายเห็นเยอะอยู่นะ เมื่อวานที่เดินมากับแฟนยาย ให้ยายเขาเก็บก่อนนะเก็บอะไรเก็บให้ดูบ่อยอยู่แล้ว เก็บ มันจะเก็บลำบากหน่อยนะ มือหนึ่งถือกล้อง <laughs> มือหนึ่งเก็บ มือหนึ่ง <laughs> โอบตะกร้า วันนี้ยายเก็บแต่ข้างในข้างนอกไม่ออกไปหรอกขี้เกียจออกไปก็ได้นิดเดียว เก็บเท่าที่เก็บได้นะเพื่อนเนาะ ปีนี้แดดดีมั้งหวานหวาน อันนี้ต้นวอลนัทนะเนี่ย นี่เพื่อนๆได้แค่เนี้ย <laughs> วันนั้นเก็บแบบไม่ตั้งใจได้ตั้งเยอะ เนาะ นี่ ใส่โยเกิร์ตใส่อะไรกินก็อร่อยนะเพื่อนๆเนาะ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ เก็บแอปเปิลไปหน่อยนะ คลุกน้ำปลานะเพื่อนๆเนาะสุดยอด ต้นนี้มันฉ่ำดี โอ้ยดูเพื่อนๆ <sighs> ไม่อยากจะโอ้อวด ไม่อยากจะคุย <laughs> มันเยอะเกิน 6 โมงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บ แวะเก็บมะเขือเทศไปด้วย ไปทำสลัดให้แฟนยาย เดี๋ยวไปหาอะไรมาใส่ก่อน ได้ยินระฆังเป้งๆไหม6 โมง 6 โมงเย็น เก็บเอาอันนี้ดีกว่า มันอยู่ข้างล่างเดี๋ยว ตัวทากจะมากินก่อน อันนี้แตก ฝนตกเจอฝน พันธุ์นี้มันจะนิ่ม มันไอ้นั่นง่าย ไอ้พันธุ์ที่ยายถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันที่ซื้อมาเปลือกมันหนาแข็งๆ มันทนได้มันอยู่ได้นาน ส่วนพวกนี้มันนิ่ม อันที่หักวันนั้น ถ้าไม่มีก็เอาไปกินได้นะเนี่ย แฟนยายก็กินเล่นๆเหมือนผลไม้นะเนี่ย บางทีเข้าไปในครัวก็ ไปล้างๆผ่าๆโรยเกลือพริกไทย กินเล่นๆ กินแบบเล่นๆเลย <laughs> เหมือนผลไม้ อันนี้แตกหลายอันอยู่ อันไหนที่ว่ามัน นิ่มๆ มันจะแตกวันนั้นที่โดนเจอฝนวันเดียว ลูกเล็กลูกเล็กของเรา <laughs> ลูกเล็กของเรา ไม่ต้องสุกมาก สุกมากมันหวานเกิน แนวผักชีลาวหน่อย ดูเพื่อนๆ ฝนตกแค่วันเดียว ดูยอดพริกนี่ รดน้ำทุกวัน ไม่ออกดอกออกยอดนะ แต่ฝนตกมาแป๊บเดียวดู <laughs> ดูดิ มันต่างกันลิบลิ่วเลยนะเพื่อนๆ นี่ ดูผักชีลาว <laughs> มันร้อน นี่เพื่อนๆ <sighs> พักเหนื่อยก่อน นั่งพักเหนื่อยก่อนเพื่อนๆ กินลูกแพร เมื่อวานก็เก็บไป วันนี้ก็สุกอีกแล้ว ดูดิ หอมหอม <coughs> โควิดทำพิษเพื่อนๆ เหนื่อย เหนื่อยเร็วๆ เข้าสวนนิดหนึ่งก็เหนื่อย โอ้ ของกินรอบบ้านจริงๆอ่ะเพื่อนๆ ฟินๆ ตาไม่ค่อยดีแล้ว <laughs> คันตา อันนี้พกพริก พริกน้ำปลา ไม่ใช่พริกเกลือ ยังไม่กินปลาร้า แต่กินน้ำปลา เนี่ยเพื่อนๆ แบบนี้เด้อ ยายจะบอกว่า อร่อย อร่อย กินกับมะม่วงก็อร่อย ซอยพริก เหยาะน้ำปลา ใส่น้ำตาล คลุกคลุก หั่นมะม่วงได้ คลุกคลุก อื้อหือ อร่อย อันนั้นก็ได้เนี่ย เดี๋ยว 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 แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เดี๋ยว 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 ทำให้ดู <coughs> หั่นแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลก็ตอนนี้ก็จะคล้ายๆมะม่วงนะ ยายกินบ่อยๆ นะ นี่ แล้วก็ทำเป็นชิ้นเป็นชิ้น ลูกเต๋าหรือว่าอะไรก็ได้นะ มีพร้อมแล้วอุปกรณ์ใหญ่ เนาะ แล้วก็อย่างนี้ ให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้นะเพื่อนๆ หรือว่าจะหั่นไว้อย่างนี้ ดองไว้อย่างนี้ก็ได้ โอ้ย แล้วเอามากินนะเพื่อนๆ โอ้ย อร่อย แอปเปิ้ลมันยังไม่สุก มันเปรี้ยวอยู่ อยู่บ้านเราก็กินกับมะม่วง สุดยอด อะไรต่ออะไรไม่รู้ยาย <laughs> แบล็คเบอร์รี่ มะเขือเทศ <laughs> มะเขือเทศก็อร่อย อร่อยไปหมด <laughs> กินข้าวไม่อร่อย กินผลไม้เถอะ เข้าบ้านไปทำกับข้าวให้แฟนยายก่อน ถ้าพกตะกร้าสีเขียวมานี่มีทุกอย่าง ก๋วยเตี๋ยวก็มี โฆษณาก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายอยู่เด้อ ก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายอยู่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวก็ยังขายอยู่ สบู่ นี่ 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 สบู่ ใช้หมดไปสองก้อนแล้ว ดูหน้ายายสิ ถูกๆเอง 29 บาท สี่ก้อน 100 นี่ สนใจสั่งซื้อได้เด้อ กาแฟก็มี นี่ กาแฟเพื่อสุขภาพสมุนไพร 36 ชนิดเนี่ย ผลไม้ในสวนยายนี่มีเกือบหมดเลย <laughs> มีแครอท มีพรุน มีกูดเบอร์รี่ โอ้ สารพัดนี่ 36 ชนิด <coughs> กระปุกปลาร้าก็มี แต่ยังไม่กินปลาร้านะคะ ตอนเนี้ย พักก่อน เออ ไป น้ำกินก็มี <laughs> ไป เดี๋ยวยายขอเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้แฟนยายก่อน จริงๆก็อยากออกมาอีกนะเนี่ย จริงๆต้องออกมา ต้องออกมา เมื่อกี้ไปดู ไม่แน่ใจ ไปดูไก่มาแล้ว แต่ว่ายังไม่เก็บ จะกลับมาเก็บใหม่ จมกันว่า นี่ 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 ใครขอกินอะ เร็วเนาะ ได้เวลาเก็บไข่อีกแล้ว เร็วๆ หวานหวาน เอาไว้นี่ก่อนละ ไอ้ตะกร้าผลไม้ เอาไว้นี่ก่อน เอาไปทำกับข้าวให้แฟนยายไปงู เดี๋ยวได้ออกมาใหม่ ไป บ๊ายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ สนใจก๋วยเตี๋ยวก็ทักมานะคะ บ๊ายบาย